เคยไหมคะ ตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถาโถมใส่เรา ปัญหามันรุมเร้าเต็มไปหมด จนคิดว่าทำไมชีวิตมันยากจัง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จิตดี Original Podcast Podcast ที่จะอยู่เคียงข้างคุณยามค่ำคืน คุณกำลังฟังจิตดี Original Podcast จากที่เกริ่นกันไปต้นคลิปนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องการคิดบวก ต้องบอกก่อนว่าการคิดบวกเนี่ยไม่ใช่การแกล้งทำเป็นโลกสวย หรือบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรทั้งที่ในใจพังแล้ว แต่จริงๆมันคือการเลือกมองมุมมองที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น เหมือนกับเวลาที่เราล้มแล้วเราเลือกที่จะมองว่าโอเคอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าพื้นตรงนี้มันลื่นเนาะ แล้วก้าวต่อไปเนี่ยเราจะได้เดินอย่างระมัดระวังมากขึ้น ขยายความเพิ่มอีกหน่อยนะคะ การคิดบวกคือการที่คิดอยู่ในโลกความเป็นจริง คือการคิดปรับมุมมองที่มีอยู่ในปัจจุบัน พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ มันคือการคิดเพิ่มค่ะ คิดเพิ่มจากสิ่งที่มีอยู่ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงกันข้ามกับทางลบอย่างสิ้นเชิงเนาะ แต่มันเป็นการคิดต่อว่าเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกดีขึ้นโดยที่ไม่ทำร้ายใจตัวเองและคนรอบข้าง เพราะงั้นการคิดบวกมันคือทางเลือกค่ะ และที่สำคัญคือมันไม่ใช่นิสัยพื้นฐานที่จะติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่มันเป็น skill หนึ่งที่เราจะฝึกขึ้นมา มันเป็นการคิดขึ้นมาใหม่ในกระบวนการกระบวนการหนึ่ง ที่จะทำให้ตัวเราเองรู้สึกดีขึ้น ทำให้สุขภาพใจเราดีขึ้นจากสิ่งลบๆที่เราพบเจอมา ในแง่วิชาการก็มีงานวิจัยสนับสนุนนะคะ นักจิตวิทยาอย่างมาร์ติน สเล็กแมน บิดาแห่ง Positive Psychology พูดไว้ว่าคนที่มองโลกในแง่ดีจะมีสุขภาพจิตและความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างคือบาบาร่า เฟรดริกสัน ได้เสนอ Broaden and Build Theory เป็นทฤษฎีหนึ่งนะคะว่าความคิดบวกจะช่วยขยายมุมมองของเรา ทำให้เห็นโอกาสและทางเลือกใหม่ๆที่เราไม่เคยสังเกตมาก่อน แล้วก็ยังช่วยสร้างทุนทางใจที่จะทำให้เรายืดหยุ่นและแข็งแรงเวลาเราเจออุปสรรค สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือพลังบวกเนี่ยมันสามารถส่งต่อกันได้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยเจอไหมเนาะ เวลาเราเจอใครที่ยิ้มง่าย พูดจาดีมีน้ำใจ อะไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะ อย่างเช่นเปิดประตูให้เรา หรือว่าให้กำลังใจเรา มันเหมือนเป็นการเติมพลังงานบางอย่างให้เราเลยเนาะ แล้วเราก็อาจจะเผลอส่งต่อพลังงานนั้นให้คนอื่นอีกทีหนึ่งโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เหมือนกับโดมิโนแห่งความสุขนั่นเอง แล้วเราจะฝึกทักษะการคิดบวกได้ยังไง เพราะว่าการคิดบวกมันเป็น skill เนาะ เราเลยจะต้องฝึกทักษะนี้ขึ้นมา จริงๆไม่ยากเลยค่ะ เรามาลองเริ่มกันจากเรื่องเล็กๆดีกว่า เช่นการลองมองหาบทเรียนจากเรื่องร้ายที่เราเคยเจอมา เราได้อะไรจากสิ่งนั้นบ้าง สิ่งที่มองว่ามันเป็นอุปสรรค มันกำลังสอนอะไรเราอยู่หรือเปล่า ข้อต่อมานะคะ สร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นบวก เลือกคบคนที่ทำให้เราสบายใจ เลือกเสพสื่อที่เติมไฟให้เรา เพราะถ้าเรารับอะไรแต่ที่มันลบๆมาค่ะ พลังงานในวันนั้นของคุณเนี่ย คุณจะสามารถสังเกตได้เลยว่ามันจะไม่สดใสเลย ยกตัวอย่างก็คล้ายๆกับการที่คุณฟังเพลงเศร้ามากๆ อินมากๆ แล้วเพื่อนก็ถามว่าคุณกำลังอกหักอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ ข้อ 3 อย่าทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ บางทีปัญหาเราใหญ่เพราะว่าเรามองให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ลองแยกแยะนะคะว่าอะไรที่ควรเก็บไว้คิด แล้วอะไรที่ควรปล่อยมันไป มีอีกหนึ่งวิธีนะคะที่ตัวเราเองเนี่ยชอบมากๆเลย นั่นก็คือการขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิต อย่างเช่นวันนี้ฉันตื่นมาแล้วได้ทานอาหารที่ชอบเป็นมื้อแรก ได้ฟังเพลงเพราะๆระหว่างการทำงาน หรือแม้แต่มีใครสักคนส่งข้อความมาให้กำลังใจ จริงๆเหตุผลแค่นี้อะค่ะ เป็นเรื่องเล็กๆที่ทำให้เรามีความสุขในวันนั้นได้ เพียงแค่ลองมองอะไรให้มันเล็กลง แล้วเราก็จะได้รู้อะไรมากขึ้น จากสิ่งที่เราเคยมองข้ามไป เพราะสุดท้ายชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเจอปัญหามากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมองมันยังไง และจะตอบสนองมันยังไงต่างหาก และเมื่อเรามองเห็นด้านที่สร้างสรรค์มากขึ้น ใจสงบขึ้น เราก็จะมีแรงเดินต่อไป ทิ้งท้ายด้วยคำถามเล็กๆชวนคิดนะคะว่า เราจะเลือกมองวันนี้ด้วยแว่นแบบไหน ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาพบกันและอยู่ด้วยกันจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ขอให้ใจคุณมีความสุข แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า สำหรับวันนี้จิตดีสวัสดีค่ะ